ครับวันนี้ก็ผมจะมาทำ Web API นะครับ โดยใช้ .NET Framework เป็นตัว Web API นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมา ทำความเข้าใจแล้วลองทำตามกันดูนะครับ ตอนนี้เราก็เลือก ที่พื้นที่ติดตั้งตัวนี้ผมก็เลือกในส่วนของเป็นโฟลเดอร์ที่เป็น โปรเจกต์ C Sharp ที่ผมไว้ที่ Desktop เห็นไหมเราใช้ .NET Core เวอร์ชัน8นะครับ 8.0 Long Term ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วกด Create ได้เลยทีนี้ก็รอมันสร้าง หลังจากนั้นโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้วน่าจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็น ASP.NET Core นะครับปิดไปเลยตรงนี้ เราจะมาทำ API นะครับ อันนี้เราก็ตั้ง โมเดลก่อนเลยนะครับ อยู่ที่เรานะว่าเราจะตั้งเป็นAPI ในเรื่องอะไร แต่ส่วนของผมเนี่ยก็จะ ให้เป็น ชื่อพนักงานแล้วกันนะครับ ตั้งชื่อโมเดลก่อน พิมพ์ตั้งชื่อไป จากนั้นก็กด add เข้าไป ก็จะสร้างคลาสโมเดลขึ้นมาที่มีชื่อว่า employee แล้วเราก็ กำหนดนะครับกำหนดให้ว่าในตัวโมเดลเนี่ยนะครับมี ส่วนไหนบ้าง หรือเอาง่ายๆมันคือคอลัมน์ครับที่เรา ไว้สำหรับเก็บข้อมูลด้วยส่วนหนึ่ง อันนี้จะเป็น ID นะครับ แล้วก็ตามด้วย name แล้วก็ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น นามสกุล ID name last name age age นี่ก็คือเราเก็บข้อมูลตัวแปรเป็น int นะครับ เป็นตัวเลข แล้วก็ salary ก็คือเงินเดือน จากนั้นเราก็ ใส่เป็นเครื่องหมายอาจจะเป็น question mark นะครับ เพื่อให้กำหนด โมฆะให้มันกำหนดการเป็นโมฆะให้ จากนั้นก็ปิดไปได้เลย แล้วเราก็มาสร้าง โฟลเดอร์นะครับที่มีชื่อว่า data เนาะไว้สำหรับ เป็นตัวกำหนด เป็น application DB context เป็นตัวที่เก็บ ข้อมูลนะครับผ่านเป็นตัวสื่อที่จะเก็บข้อมูลในส่วนของ หาข้อมูลที่เราใช้ก็คือ SQL Server นะครับ จากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยเราต้องติดตั้งเนาะเข้าไปที่ NuGet นะครับ แล้วก็ติดตั้ง ตัว Framework นะทั้งหมด 3 ตัว ก็คือใช้เป็นของ Identity นะครับ Framework Identity Core เราจะติดตั้งด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว พอเราติดตั้งครบแล้วนะครับ เราก็มาดูในส่วนนี้ Application DB Context แล้วก็เซตค่าเป็น DB Context ตัวนี้จะใช้ Framework เป็น Entity Core นะครับ จากนั้นเราก็ สร้างข้อมูลตัวโมเดลเราเนาะเอาเพื่อที่จะไปดึงโมเดลเรามา โมเดลเราชื่ออะไร employee นะแล้วก็ เซตค่าให้มันก็คือ public db set เพื่อที่จะ บอกให้รู้ว่า เราดึงข้อมูลจากส่วนไหนมา จากนั้นเราก็มาทำการติดตั้งตัว connection string กดผิดกดถูกนะครับเป็น connection string เนาะ กำหนด ค่าตัว ข้อมูลฐานข้อมูลนะเป็น ชื่อนี้แล้วแต่เรานะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่พยายามตั้งชื่อให้มัน สอดคล้องกันเนาะ แล้วเราก็ไปดูที่ตัวโปรแกรม SQL Server ไป Copy ส่วนนี้มานะ Copy ส่วนนี้มา แล้วเอามาใส่ ใส่เป็น Server เท่ากับแล้วก็ Ctrl V วางได้เลย แล้วก็เซตค่าให้มัน ก็จะมี Database เป็นชื่อนะครับ ชื่อฐานข้อมูลที่เราจะตั้ง อันนี้เราก็ตั้งเอง ตั้งชื่อฐานข้อมูล โอเค ในส่วนนี้เราก็ ติดตั้งฐานข้อมูลที่เรียบร้อย แล้วเราก็มาดูในส่วนของตัวโปรแกรม .cs คอมเมนต์ไว้นิดนึงว่าตัวนี้เป็นตัว connect คำสั่ง connect ฐานข้อมูลของเรา ซึ่งอย่างที่บอกเราก็ใช้เป็นตัว SQL Server ตัวนี้ผมก็ใช้ยังไม่ค่อยคล่องนะ ในเรื่องของภาษา SQL ผมก็ ค่อยๆฝึกไปเนาะ ก็เรามีความตั้งใจนะ เรา วินัยเท่านั้นนะครับ ที่จะพาให้เราไป สู่ความสำเร็จเนาะ แล้วก็เซตค่าให้มันนะครับ ตัวนี้ เซตตามนี้เลยนะทุกคน ก็คือ มันเป็นคำสั่งของมันเนาะที่จะไว้เชื่อมต่อกับฐานข้อมูล เมื่อเซตค่าเสร็จแล้วเนาะเราก็จะต้องไป copy ตัวในส่วนของ ไฟล์ นี่นะมีชื่อที่เราตั้งขึ้นไว้นะครับกำหนดแล้วก็ copy มาเลยวาง จากนั้นก็เซตค่า ตามนี้เลย หลังจากนั้นเราก็เปิดตัว NuGet Console ขึ้นมาใช้คำสั่ง add migration ซึ่ง migration นี่เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวเชื่อมนะเป็นตัวเชื่อมกับ database ของเรา ตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นก็กด enter ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะ generate ขึ้นมา เราก็จะได้ ในส่วนเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ นี่ปึ้งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะบอกเราหมดเลยนะครับว่า ในส่วนของตารางเนี่ยกำหนดเป็นอะไรวาชาเป็นกี่ข้อความ มีฐานข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องการ แล้วก็ด้วยตามด้วยคำสั่ง อัปเดต Database ตัวนี้ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัว ฐานข้อมูลมาแล้ว อยู่ใน SQL เดี๋ยวเราลอง connect ดู เราก็ได้ refresh สักนิดนึง แล้วก็เข้าไปที่ data แล้วดูมีชื่อที่เราตั้งไหม แล้วก็จะเจอในส่วนของตาราง table นะครับ แล้วก็ ดู เราก็จะได้มาแล้ว นะครับ ก็จะเป็น name ชื่อนามสกุลเนาะอายุ แล้วก็เงินเดือน หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ controller นะตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่ง controller นะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า controller คืออะไรนะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นลองทำตามนี้ไปก่อนเนาะ ตั้งชื่อ controller ให้กับโปรเจกต์ของเรา เป็นไฟล์ CS เนาะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เลือกหมวดของ controller API เราก็กำหนดค่าให้นะครับ ในส่วนของเชื่อมต่อเราก็ทำเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมา สร้าง HTTP GET เพื่อเป็นตัว ที่เราใช้ในการทำ API นะครับ มันก็จะมี ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร get เนาะ post put delete ในส่วนนี้เรามาทำ get ก่อน get เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว ดึงข้อมูลเรียกข้อมูลนะเรียกข้อมูลจาก API มาแสดงนะครับ เอ๊ะทำไม เดี๋ยวนะ เราใช้เป็น async await เอ๊ะทำไมขึ้น error ขึ้นแดงแบบนี้หมายความว่ายังไง ไม่แปลกครับ นะไม่แปลกที่เราจะต้องเจอกับ error ต่างๆ มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ การที่เราได้เจอ error นี่เหมือนการที่เราได้แก้ปัญหาผ่านไปแล้วจุดหนึ่งถ้าเราสามารถแก้ error ได้ ไอ้ตัวนี้อ๋อเป็นผมพิมพ์ผิดเนาะผิดคำสั่งจริงมันต้องเป็น i action result นะครับผมไปพิมพ์เป็นอะไร application db context ไม่เกี่ยวกัน ในส่วน get เราเสร็จแล้วทีนี้ในส่วน get อันนี้จะเป็นตัวที่เราดึงข้อมูลโดยใช้ ID ใช้ ID ในการค้นหานะครับ เราก็กำหนดค่าให้มัน public async task เป็น i action result list ตามด้วยชื่อโมเดล เดี๋ยวรอบหน้าก็อาจจะมีเป็นคลิปสอนสั้นๆแล้วกัน ไม่ให้เสียเวลานานเนาะ อันนี้เป็นคลิปโปรเจกต์อาจจะต้องใช้เวลาดูกันนานนิดนึง นะ ก็ทำพร้อมกันครับ ไม่เข้าใจตรงไหนเราก็สามารถกลับมาดูได้ หรือใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ทำไปเรื่อยๆ ผมเองก็ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ ถ้าเราอยากจะเก่งเราต้องทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ เวลาผมเรียนรู้ว่าผมอยากทำอะไรผมก็จะทำนะ อันไหนผมไม่รู้ผมก็จะ search ผมพูดจริงผมก็ search ทุกวันนี้ดู Chat GPT ดู AI ดูทุกอย่าง Stack Overflow ดูหมด แล้วก็จำมา ประยุกต์ใช้ adapt เอาอันนี้ในส่วนของ API อันนี้เป็น Swagger นะ เป็นเว็บ ที่ไว้ใช้สำหรับทดสอบ API นะซึ่งเราก็ไปใช้ใน Postman ได้นะ แต่ไอตัวนี้มันก็ดีแล้ว มันก็มีแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไป Postman เพราะในส่วนของ Postman ผมก็เองก็ใช้งานไม่ค่อยคล่องด้วย ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่เป็นในส่วนของ HTTP post แล้ว post นี่ก็คือ สร้างข้อมูล สร้าง API สร้างข้อมูลนั่นแหละ เพื่อที่จะให้ทาง get เนี่ยดึงข้อมูลมาแสดง เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆในส่วนนี้ ตั้งชื่อปุ๊บปุ๊บ ผมเองก็ทำอยู่หลายครั้งนะ เยอะเลย API ผมอะแต่ในส่วนของหน้าบ้านผมยังไม่เคยได้ทำเลย หลักๆที่ผมใช้ที่ผมอยากจะใช้ก็คือผมจะใช้เป็นตัว framework ที่เป็นหน้าบ้านเนาะในส่วนหน้าบ้านก็จะเป็น Angular เนาะ ตอนนี้ก็กำลังหัดอยู่ เดี๋ยวน่าจะมี โอกาสหน้าหรือน่าจะมีการทำให้ดูในส่วนของ หน้าบ้าน อันนี้เรามาดูในหลังบ้าน basic ก่อน ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราลอง run ดูนะครับ มันขึ้นมาไหม ขึ้นมาแล้วส่วนของ post try out เราลองแก้ไขข้อมูลดู เปลี่ยนเป็นชื่ออานนท์ นามสกุล แล้วก็อายุ แล้วก็ salary อันนี้เป็นทดลองเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่เงินเดือนจริงเนาะอย่างนั้น โอเค ขึ้นไหม ดูซิ ดูใน SQL นี่ว่า มีข้อมูลเข้ามาเห็นไหม ข้อมูลมาแสดงเก็บไว้ใน Database เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในส่วนต่อไปก็จะเป็น put ใช่ไหม put ในส่วนของ put ก็คือ แก้ไขข้อมูล ใช้วิธีก๊อปมาเลยนะ เพราะว่าส่วนแล้ว คำสั่งก็คล้ายๆกัน put เนี่ยเราก็ใช้ค้นหาจาก ID เหมือนกัน เปลี่ยนชื่อนะครับ กำหนด int id แก้ไขนิดนึง ลบไป เราต้องค้นหาด้วย ID ก่อนเนาะ ค้นหาก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูล ที่ค้นหาเนี่ย มันก็จะมาแสดงในหน้าต่างที่เรา ก่อนที่เราจะบันทึกไปนะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของตัว put เนาะเราอย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลเดิม ซึ่งตัวข้อมูลเดิมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็เขียนกำหนดไปuser นี่ก็คือตัวแปรที่เราไว้ใช้สำหรับมาดึงข้อมูลมา user id เท่ากับ user id user name เท่ากับ user name user last name ก็ต้องเท่ากับ user last name แล้วก็ user age ใช่ไหม age ก็จะเป็นเท่ากับ user age ให้ครบทั้งหมด salary โอเค แล้วลองกด run โปรเจกต์ดู นี่เราก็มาลองเล่นๆดูได้ครับ ลองแก้ไขลองทำอะไรดู แก้ไขดู เป็นอานนท์ แก้ไขก็มาดูปึ๊บ โอเค มาไหมมา ตอนนี้ก็เชื่อมกับฐานข้อมูลของเราเสร็จเรียบร้อย API ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น get post put delete เรามาลองเล่นลองแก้ไขกันได้เลยนะครับ ก็ในส่วนนี้นะวันนี้เราทำกันก็เสร็จสิ้นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงลองดูคลิปหน้าแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง